ด้วยความรักลูกอีกแล้วครับ ก็เลยมาคุยไว้ในวิดีโอนี้ หลังจากที่ต่อยอดมาตามลำดับ วิดีโอนี้เนี่ยตามชื่อวิดีโอเลยนะครับ แค่นี้คือไปทำอยู่แค่นี้แบบนี้แหละ แล้วรวยและดียิ่งยิ่งขึ้น ทั้งแค่นี้แล้วก็รวยและดีเนี่ยผมใส่เครื่องหมายคำถาม เรามาลับสมองกันครับ ลองสักตั้งครับ จากวิดีโอหมายเลข เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ไล่มาตามลำดับ จนเจอคำตอบที่เรารู้สึกว่า เออ ไปทำอยู่แค่นี้แหละ แล้วทำให้เรารวยและดีจริงๆ อืม มันจะเป็นไปได้ไหมนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมว่าสิ่งที่ผมพูดต่อไปนี้เนี่ย ถ้าคนไปทำจริงแล้วจะรวยและดีได้ แต่การที่ตัวเราไปลับสมองไปตามลำดับ แล้วเจอคำตอบที่จะให้เราทั้งรวยและดี แต่มันไม่ใช่แค่รวยและดีหรอก มันคือชีวิตที่ดีจริงๆอะนะครับ มันคือทีมที่ดีจริงๆด้วย อ่ะ ลองดูนะครับ ลองลับสมองด้วยคำว่าลองสักตั้งก่อน ลองสักตั้งที่จะไปดูไล่จากเนื้อหาวิดีโอต่างๆมา แล้วก็เจอคำตอบด้วยตนเอง หรือจะลองสักตั้งว่า เอ้ย ถ้าไปเจอวิดีโอไหนแล้วดูท่ามันจะเป็นการจุดประกายเป็นการเปิดประเด็นให้กับโลกใบนี้ได้ การเริ่มต้นสร้างสรรค์ในการพัฒนาคนพัฒนาทีมนำไปสู่การพัฒนาทั้งปวงได้ดียิ่งขึ้นเนี่ย อืม ลองสักตั้งลองบอกต่อวิดีโอ อ่ะ สรุปนะครับ ถึงช็อตนี้เลยครับ ลองสักตั้ง ย้อนกลับไปลับสมองด้วยตนเอง จากนั้นเนี่ย ลองสักตั้ง ลองบอกต่อวิดีโอนี้ดูนะครับ ผมชื่อดามธีรธรรมานุษย์ครับ อ่ะ ต่อไปครับ ลองลับสมองต่อ ด้วยคำว่าสุขภาพดี อืม ถ้าคำตอบที่ทำให้คนเรารวยและดีได้ โดยมีรากฐานที่สุขภาพดี นึกภาพไม่ง่ายนะครับ เราทำกิจกรรม เราสร้างชุมชน เรารวมกลุ่ม เราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เน้นไปที่พวกพ้องของเรา มีสุขภาพดี สุขภาพร่างกายและจิตใจดี อืม มันเป็นยังไงนะครับ อ่ะ สามารถไปลับสมองต่อได้ สามารถบอกต่อวิดีโอได้นะครับ จากนั้นครับ เสริมเข้าไปอีกสามคำ ก็คือคำว่าสุขภาพดีด้วย ไปทำกรรมดีด้วย สุขภาพดี พร้อมไปทำดี พร้อมกับจัดให้ดีได้ง่ายด้วย อ่า ถ้าพูดถึงมันคือลักษณะของการที่ อ่า ถ้าเป็นตัวผมนะก็คือจะปรับ จะปรับอาการทางจิต สุขภาพจิตให้มันดี จากนั้นเนี่ยทำให้สุขภาพจิตดีเนี่ย หมุนวนดุจมีชีวิต มันเหมือนคนที่ฝึกสติในลมหายใจ พร้อมกับฝึกเพ่งที่จุดตันเถียนน่ะ ท้องน้อยบ่อยๆ แล้วหมุนวนพลังดีบ่อยๆ หรือคนที่เล่นโยคะบ่อยๆ รำมวยไทเก๊ก รำมวยจีนบ่อยๆ จนแบบมีพลังหมุนวนนะครับ จากที่แบบไม่โกรธง่ายๆ ไม่เกลียดง่ายๆก่อน จากนั้นเนี่ย มีลักษณะของ จิตใจพลังดีที่มันหมุนวน ดุจมีชีวิต จากนั้นครับ อยู่ท่ามกลางกิจการที่ดีเนี่ย ผมไปทานกาแฟมาแล้วก็จดจดประมาณนี้แหละนะครับ ทานทานชาเขียวมัทฉะในร้านกาแฟนะครับ แล้วก็จดจดใส่มาเลยนะครับ บางที อ่านไม่ค่อยออกแล้ว นะครับ การที่ เราไปเริ่มต้นจากจิตเป็นใหญ่ ปรับอาการทางจิตให้เหมาะสม ไม่ไม่ทุกข์ง่ายๆ ไม่โกรธง่ายๆ ไม่เกลียดง่ายๆ มันเหมือนกับ เราจะอ่านหนังสือ โอ๊ยไม่มีอารมณ์อ่าน แต่เราไม่ยอม เราฝึกบ่อยๆว่าเราจะบิ้วอารมณ์ ให้เหมาะกับการอ่านหนังสือได้อย่างไร อ่านี่นี่คือ step ที่หนึ่งนะ step ต่อไปก็คือมีพลังดีพลังงานหมุนวนเราออกกำลังกายพักผ่อนอย่างเพียงพออะไรมาแล้ว พลังงานมันคึกคัก อืม ไปถึงจุดนั้นจากนั้นครับ เลือกคบ เจอกับใครสักคนหนึ่งซึ่งสามารถร่วมเป็นกิจการที่ดี ร่วมทำกิจการดีๆให้มันน่าเล่นอ่ะมันจะผูกผูกกันนะ สุขภาพดี อ่ากิจการหนึ่งแล้ว ส่งเสริมการมีสุขภาพดีของคนที่มาร่วมกิจการกันนั่นแหละจากนั้นก็คือ สุขภาพดีกรรมดีพร้อมกับจัดให้ดีได้ง่าย อ่ามันก็คือ มันเริ่มต้นจากตรงไหนล่ะอ๋อ เริ่มต้นจากปรับอาการทางจิตให้เหมาะสม ไม่มีอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดด้านลบจุดเดือดต่ำแต่เป็นคนที่ใจเย็นใจเย็นพิเศษก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะ ออกตัวไว้ก่อนว่าฟังตรงนี้เนี่ย อาจจะไม่เข้าใจแต่ถ้าหยิบกระดาษปากกามา มาลองนึกลองจดลองทำ จากเจ็ดสิบ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าทับหนึ่งทับสองทับสามเนี่ยมาเรื่อยๆ จนถึงทับหกนี้ จะเข้าใจได้ง่ายอ่ะต่อไปครับ พอเรา ลองสักตั้งมาแล้ว พอเราลองรับสมองประมาณนี้มาแล้วนะครับ ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเรื่องของ พลัง พลังงาน พลังดี การที่เราเริ่มต้นดีจริงเนียนเนียนกิ๊กจากแก่นจากใกล้การที่เราเข้าใจการรวมศูนย์กับการทำเป็นขั้นเป็นตอนมาแล้ว นะครับทุกวันนี้เนี่ย ถ้าผมขอได้นะทุกคนเนี่ยผมอยากให้ให้อภัย แต่การที่เรารู้สึกว่า ลองสักตั้ง ลองหาจุดที่ ทำแค่นี้ แล้วมันจะดีอ่ะ ถ้าย้อนกลับไปก็จะมีคำว่าอารมณ์อาการ มันก็จะมีคำว่าอารมณ์อาการสภาพ อ่ะ แต่ถ้าถามผมว่าหลังจากที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย ผมจะแบ่งออกเป็นสองฝั่ง ก็คือฝั่งที่เรียกว่าเจียมตัว ทำจากเล็กจากใกล้นี่แหละ แล้วอีกฝั่งหนึ่งเขาเรียกว่าฉากสำเร็จคือเราเห็นแล้วแล้วแหละว่า เราจะเริ่มต้นแบบ ใจเย็นเป็นพิเศษเนี่ยเราต้องฝึกอะไรบ้างมีเสาหลักของใจเย็นพิเศษ กับทีมพิเศษ มีแนวคิดของการพัฒนาภูมิปัญญาไล่ไปตามลำดับจนกลายเป็นกลุ่มของทีมพิเศษของพวกเราที่รักและดีต่อกัน ไปเจริญภูมิปัญญาด้านต่างๆ ถึงจุดที่เจริญด้วยอายุวรรณสุขภละ ภูมิปัญญาด้านต่างๆนั้นเนี่ยมีคุณสมคุณสมบัติใกล้เคียงกับแก้วเจ็ดประการของพระเจ้าจักรพรรดิมันมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งหนึ่งคือเจียมตัว ทำได้โดยไม่ต้องลงทุนสักบาท อีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นเมกะโปรเจกต์สวยหรูเลย ความสมดุลของสองฝั่งนี้นะครับทำยังไงล่ะ มันถึงจะได้ อืม สามารถหยุดวิดีโอนี้ไว้ได้ แต่ก็อย่าลืมนะครับ มาดูมาดูต่อ แล้วก็อย่าลืมบอกต่อวิดีโอให้ด้วย ภาพมันเป็นอย่างนี้ครับ ไอ้สองฝั่งนี่ฝั่งที่เจียมตัวกับฝั่งที่แบบเป็นเมกะโปรเจกต์เนี่ย ฝั่งที่เจียมตัวเนี่ย ผมก็เป็นอย่างนี้แหละ แล้วผมก็พลาดตลอด เราจะป้องกันความผิดพลาด แล้วเราจะทำอยู่แค่นี้ทำอยู่แบบนี้เนี่ย ให้เราสามารถที่จะมีสิทธิ์ที่จะรวยอ่ะ อย่างอย่างมีเงินทุกวันนี้เนี่ย มันก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างใช่ไหมครับ แล้วดีด้วย มันเป็นอย่างนี้ครับ มันเป็นการที่เราไปเซตสภาวะความมั่นคงบางอย่าง ให้เกิดขึ้นจากภายใน คือความดีที่มันมั่นคงจากภายใน แล้วมันเพิ่มการรับประกันยิ่งขึ้นว่า เคยได้ยินเพลงนี้ไหมครับ เด็กมันยั่วเลยหลวมตัวไปหน่อย คือผมไม่ใช่คนเลวหรอก แต่เด็กมันยั่วบรรยากาศมันพาไป อะไรประมาณนั้นนะครับ เราจะทำให้ดีแล้วมั่นคงยังไงประมาณว่าด้วยสถานการณ์ใดก็แล้วแต่ เราจะไม่พลาดทำกรรมชั่ว เนี่ยความเจียมตัวนะ ลองไปเซตอ่ะผมจะมีการปฏิบัติอยู่สามกลุ่ม สามเสาหลักนะครับ เสาหลักแรกก็คือ ไปลองพัฒนาการหายใจ แน่นอนมันประกอบกับไอการใจเย็นเป็นพิเศษ อย่างทีมพิเศษเลยครับ ทีมพิเศษเนี่ยคือ มันเป็นเรื่องเพ้อฝัน มันเป็นเรื่องในอนาคต ไม่มีใครมารวมเป็นทีมพิเศษกับเราหรอก แต่การหายใจให้ลึกซึ้ง การหายใจอารมณ์รูปนามเกิดดับ อ่ะ ฌานโพชฌงค์นะครับ ไอจุดตันเถียนวงจรสวรรค์น้อยอะไรพวกเนี้ย ใจเย็นพิเศษเนี่ย เราทำได้ มันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน ขอแค่เรามาจ่ายเวลาทำมัน คนที่เคยติดเครื่องคุ้นเคยเคยชิน กับการหายใจได้ดี ไม่ลองไม่รู้ครับ พูดแค่นี้นะครับ อ่ะ ต่อไปครับ อีกฝั่งหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง ก็คือการที่เรายกระดับ อาการทางจิต สภาพจิต สุขภาพจิตก่อน แน่นอน มันเป็นเรื่องของสุขภาพกายด้วย มันเป็นเรื่องของสุขภาพมวลรวมด้วย แต่ตอนนี้ไม่ต้องเสียเงินสักบาท เอาสุขภาพจิตก่อน อาการทางจิตที่บอกว่าปรับให้เหมาะสมกับกิจกรรมการงานตรงหน้า สุขภาพจิตไม่ค่อยดีใช่ไหม ฝึกใหม่ ซ้อมใหม่ ลดไอ้ที่มันจะไม่ดี เพิ่มที่มันจะดี อ่ะ ค่อยๆปรุง ค่อยๆปรับนะครับ ยกระดับสุขภาพจิต อ่ารวมถึงการที่เราจะมองว่ามีสุขภาพจิตที่ดีไปทำกรรมดีด้วย มีกิจการดีๆจัดให้ดีได้ง่าย มารองรับการมีสุขภาพจิตด้วย ติดเครื่องสุขภาพจิตที่ดีด้วย ยกระดับสุขภาพจิต อันนี้ข้อที่สองนะครับ อ่าสิ่งที่ช่วยให้ผมดีได้นะ เอาแบบเจียมตัวนะ ไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะ แต่มันก็จะขยายไปอ่ะ อย่างไอ ฝึกหายใจเนี่ย มันนำไปสู่ฌานโพชฌงค์วงจร ยกระดับพลังงานสติปัญญาอะไรว่ากันไปนะครับ มันก็ผสมกันแล้วนะ สองตัวเนี่ยมัน mix กันละ ต่อไปครับ จุดหนึ่ง พลาดไม่ได้เลย คือสติ นะครับ อ่ะอย่างตัวผมเองเลยนะครับ คือต้องการลดน้ำหนัก ต้องการ drain ไขมันที่สะสมอยู่ในเส้นเลือดอยู่ในอะไรเนี่ย ให้มันออกไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่จะช่วยได้ก็คือสติ เฮ้ย ห้าม อันนี้อยากกินมาก ต้องฝึกสติคุมให้มันอยู่มันยากนะ แต่ การที่เราเคยชินกับการพัฒนาสติ เคยชินกับการติดเครื่องสติที่มีคุณภาพ ใช้กับตอนนี้ อ่ะ แปลว่าอะไรครับ ชื่อวิดีโอต้องเสริมเข้าไป มันคือ ตอนนี้ห้วงนี้นี่แหละ ทำอยู่แค่นี้ แล้วจะรวยจะดียิ่งยิ่งขึ้น แต่มันไม่ใช่แค่รวย มันมันมีดีอะไรหลายๆแบบด้วยนะครับ ใส่ไปยันใหญ่เข้าไปด้วย ทุกท่านครับ ทำอยู่แค่นี้ ไม่ต้องเชื่อผมนะครับว่ามันคือการที่เราไปเริ่มต้นจากการหายใจแล้วกลายเป็นใจเย็นพิเศษ เราไปเริ่ม ยกระดับ อารมณ์อาการสภาพที่ดี ยกระดับจากสภาพจิตใจก่อน จากจิตเป็นใหญ่ก่อน แล้วมิกซ์รวมกัน จากนั้นเนี่ย การที่เรามีสติ ที่จะเอาชนะตนเองที่จะสั่งที่จะหักห้าม ที่จะไปไปเริ่มต้นแบบดีๆ รวมถึงการที่เรา ใจเย็น เบาๆก่อน รู้สึกฉลาดนิดๆ แล้วไปเล่นไปทำจริง มันเป็นอย่างนี้ครับ หัวใจสำคัญก็คือ มันเหมือนกับ ตัวเราเองอะหรือลูกของเราหรือหรือใครก็แล้วแต่ที่อยาก ประสบความสำเร็จอยากอะไรได้สักอย่างหนึ่งเนี่ย มันคือการที่เรา ทำหลายอย่างก็ได้ เราจะไปติวตรงนั้น เราจะกวดวิชาตรงนั้น เราจะไปฝึก เราจะไปเปิดโลกทัศน์ มันทำได้หมดนะ แต่ การที่เรา มา เข้าใจหลักของการสร้างฉากสำเร็จกับการเจียมตัวแน่นอนมันคือการเพิ่มพลังดีอย่างต่อเนื่อง มันคือการสร้างสรรค์เชิงลึกด้วย แต่เอาแค่สองฝั่งนี้ก่อน ทุกท่านครับ มันเป็นอย่างนี้ มันคือคนที่ อยากเรียนเก่งอะ ไปติดเครื่องการอ่าน ไปเคยชินกับการอ่านจนติดเครื่องการอ่านหนังสือได้ดีจริงๆ มันเหมือนกับลองสักตั้งหนึ่ง ไปออม อย่างเงินเดือนเราไม่เยอะหรอก แต่เราออม ได้เงินมาปุ๊บ ออมไปก่อน เอาแค่ออม แต่คำว่าออมเนี่ย มีอีกคำหนึ่งเข้ามาร่วมด้วยคือคำคำว่าอด โอเคไหมครับ ออมและอด อดคืออะไรครับสมมติว่าเราเป็นมนุษย์มนุษย์เงินเดือนเหมือนผมเนี่ย ไม่เป็นไร ออมไว้ก่อน จากนั้นเนี่ย ออมเป็นก้อนไว้เลย เงินเดือนมาปุ๊บ ออม ออมไว้เลยหนึ่งก้อน ที่เหลือคืออะไรครับ ฝึกอด อดทน อดกลั้น อดจ่าย ฝึกไม่มี แต่ใช้ชีวิตอยู่ได้ เนี่ย คนที่ออมและอด ไปสักปีหนึ่ง จะเห็นว่าเม็ดเงินมันเพิ่มขึ้น ส่วนการที่เราจะไปฉลาดลงทุน ฉลาดเสริมสร้างทักษะฝีมือให้สามารถทำได้ แล้วแต่ นี่คือลองสักตั้ง จากนั้นลองสักตั้งอีกอันหนึ่ง ผมบอกว่าการพัฒนาคนเนี่ย เนี่ย แกนกลางของการพัฒนาคนเนี่ย มันเหมือนกับมีพื้นที่แห่งหนึ่ง มีสถาบันแห่งหนึ่ง มีศูนย์พัฒนาศิลปะวิธีการทั้งปวง มีศูนย์พัฒนาคนเป็นระบบ เป็นระบบครบวงจร การที่เสริมสร้างและพัฒนาคนอย่างได้ผล มันเหมือนกับประเทศสิงคโปร์เนี่ยแทบไม่มีทรัพยากรเลยนะ แต่ใครที่เคยไปเที่ยวสิงคโปร์ก็จะรู้ว่ามันเป็นระบบที่ดีในระดับหนึ่ง มันเหมือนกับอย่างเงี้ย มีคนบอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าไปเที่ยวเนี่ยจะหาคนที่แบบอ้วนน้อยมาก แต่ถ้าไปอเมริกาจะเยอะ อเมริกาเป็นโลกเสรี แต่ญี่ปุ่นเป็นโลกลักษณะของอนุรักษ์นิยมหรืออะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละนะครับ ผมกำลังจะบอกถึงว่า เราไม่ต้องอนุรักษ์จ๋า เราไม่ต้องเสรีจ๋า เราไม่ต้องเป็นเช่นอเมริกา สิงคโปร์หรือญี่ปุ่น แต่ผมบอกเลยนะครับว่าก็เป็นอย่างไทยนี่แหละ แต่เราแทรกพื้นที่ แทรกเครื่องมือ แทรกสถานี แทรกกิจการ แทรกหน่วยงาน ที่เน้นการพัฒนาคนแบบได้ผล แบบฉลาด แบบที่บอกว่ามีทั้งแบบที่โฟกัส จัดระเบียบวางระบบจดจ่อฝึกฝักใฝ่ กับการที่ให้อิสระเสรีเต็มใจมา ใครก็แล้วแต่ที่เข้าใจหลักของพลัง ที่บอกต่อวิดีโอนี้คืออะไรครับ ได้โปรดให้อภัยผมด้วย อะไรก็แล้วแต่ที่ผมทำไปเนี่ย อ่ะ ย้อน ย้อนอดีตนะ ไอ้ที่ผมบอกไปว่า การที่เราไปลองสักตั้ง หาคำตอบที่ดีที่ใช่ด้วยตัวท่านเอง ลองสักตั้งดูว่า กิจการใดก็แล้วแต่สังคมชุมชนหรือใครก็แล้วแต่เนี่ย ที่ทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะ แต่เน้นเสาหลักก็คือสุขภาพดี อ่ะ มันอาจจะยังไม่พอ เสริมเสาหลักเข้าไปอีกก็คือ สุขภาพดี กรรมดี จัดให้ดีได้ง่าย หรือเป็นลักษณะของกิจการดี แต่ก่อนที่คนเราจะไปกิจการได้ดีได้คืออะไรครับ เคลียร์คลิกขลังสุขสมหวังสำเร็จ เจริญมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน คือมันเยอะอะ เอาง่ายๆคืออะไรครับ ปรับอาการทางจิตที่เหมาะสม ไม่ล้มง่ายๆ ไม่ใจฝ่อง่ายๆ ไม่ใจเสียง่ายๆ ไม่โกรธ ไม่วุ่นวายง่ายๆ ไม่ ไม่จุดเดือดต่ำง่ายๆอ่า อาการทางจิตแต่เราไปฝึกอย่างเช่นฝึกไทเก๊กฝึกหายใจฝึกฌานฝึกโพชฌงค์ฝึก passion inspiration vibration joyful peaceful enlightenment ฝึกฝึกอะไรมาหมดแล้วฝึกการที่เข้าใจจักระต่างๆจักระมูลฐานก็คือเราต้องกล้าที่จะเผชิญ จักระต่อมาก็คือการยอมรับความพึงพอใจความรัก การแบบ inner นะครับมันก็จะไล่ขึ้นมาตามลำดับตามจักระคือจักระในร่างกายเรานี่แหละแต่แต่ผมไม่ได้เอาแบบอะไรนะ คำครูคำครูในตำราหรอกนะครับ การที่เราไปเข้าใจสิ่งนั้นอะ แล้วเราเรานำมาปรับใช้นะแล้วเราจะเลือกใช้ยังไงจากนั้นเนี่ย เรามาหาจุดที่เราจะตอนนี้ห้วงนี้เราจะเล่นอยู่แค่นี้แหละ เอาให้เก่งอยู่ที่แค่อะไรที่มันงอกงามจากการหายใจที่ดี อะไรที่มันงอกงามจากการที่ยกระดับ สภาพจิตอาการทางจิตจิตสุขภาพจิตที่ดีแต่มันก็มีเสริมมันแหละนะครับ จากนั้นเนี่ย การที่เราฝึกสติใช้สติอย่างต่อเนื่อง แล้วดึง Big Data จากที่ทำทั้งหมดเนี่ยจากวิดีโอหมายเลขต่างๆมาใช้อ่ะ วิดีโอผมเนี่ยจะฟังไม่เข้าใจแต่ถ้าตัดภาพความเข้าใจเป็นห่วงๆปึ้ง ปึ้งปึ้ง แล้วท้ายสุดมันคืออะไรครับ มันคือการที่เราเป็นปกติ มันก็จะเหลืออยู่สองเสา อ่ะ สองเสาของเดิมนะครับก็คือ ใจเย็นพิเศษกับ ทีมพิเศษไอ้ทีมพิเศษเนี่ยยังไม่มีใครมาเล่นกับผมหรอกแต่ผมก็อยากเล่นบอกต่อวิดีโอให้ผมหน่อยนะอะไรประมาณนั้นนะครับจากนั้นเนี่ย เราจะดำเนินชีวิตเนี่ยเราดำเนินชีวิตด้วยความเข้าใจหลักๆอยู่สองจุด ใหญ่ๆก็คือฉลาดเจียมตัว กับ ฉลาดฉากสำเร็จแต่แน่นอนมันคือการบ่มเพาะ พลังดี เติมเต็มเสริมสร้างเก็บเกี่ยวพลังดีอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับ ไอ การสร้างสรรค์เชิงลึกอะนะครับมีกิจการดีๆมันเหมือนกับเรา กิจการอะนะครับกิจการที่มันดีอะก็ ไม่ไม่อยากโม้มากนั่นแหละนะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าทั้งหมดเนี่ยอย่างเด็กคนหนึ่งเนี่ย เด็กเนี่ย ผมก็ไม่รู้ไม่รู้หรอกเด็กดีก็มีนะครับ แต่เด็กที่เกเร ไม่น้อยเลยอย่างผมเนี่ย ก็ วิธีการง่ายๆที่จะบอกเขาก็คืออะไรครับอย่าไปยอม ไปลอง ทำบ่อยๆติดเครื่องอะไรก็แล้วแต่แต่อย่าละเลยการมีสุขภาพ กายใจและจิตที่ดี บางทีเนี่ยใจเราไปก่อเกี่ยวกับ กระแส สังคมความคาดหวังของสังคมเขาเรียกว่ากระแสอย่างเช่นกระแสคนที่ต้องมีเงินเยอะอะไรประมาณนี้นะครับในสังคมยุคนี้อะไรประมาณนี้ไม่ได้บอกว่ากระแสสังคมมันไม่ดี แต่บางครั้ง ใช้ชีวิตไปถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วสุขภาพมันไม่ดีอ่ะ สุขภาพจิตสุขภาพกายมันไม่ดีเนี่ย มันเสียหายนะแปลว่าอะไรครับ มันมีความสุดโต่งอยู่คืออะไรครับ อ่ะเป็นอย่างนี้ ก็ต้องย้อนกลับไปดึงมาใช้อีกว่า มันคือการฉลาดสน กับฉลาด ไม่สนฉลาดไม่สนก่อนไอ้เรื่องนี้ ก็ทำไปอะแหละมันเป็นดุดดอก ดุดไอ้หยดน้ำบนใบบัวมันเหมือนกับเราก็เห็นนั่นแหละ เราก็ยกมือไหว้เราก็ทำงานได้ปกติ แต่เราไม่เอาใจไปเล่นไปกับมันนี่คือฉลาดไม่สน พร้อมกับฉลาดสนก็คือจดจ่อฝักใฝ่โฟกัส แล้วเราจะโฟกัสอะไรดีอ่ะอ๋อ เพื่อนเราก็ติดเกมเพื่อนเราก็ติดจอก็เล่นกันไปอ๋อ พอเราไปเล่นเนี่ยด้วยสภาพของจิตคือจิตมันเป็นเครื่องมือ ร่างกายจิตใจมันเป็นเครื่องมือ เราจะเป็นพวกที่เป็นเหยื่อแล้วไปติดเกมติดจอติดเล่น ติดอารมณ์เสียติดอารมณ์ดีติดอะไรไปก็และก็ได้แต่เราเลือกได้ที่จะมีความฉลาดทางอารมณ์ ฉลาดทางอารมณ์ไม่ได้บอกว่าเราไปด่าคนนู้นคนนี้ว่าไม่ฉลาดทางอารมณ์นะครับ แต่ ฉลาดทางอารมณ์ก็คือ ไม่ได้ว่าด้วยไม่ได้สอนด้วยทุกวันนี้คือไม่ได้ว่าไม่ได้สอนผมผมพูดตัดบทสั้นๆ เออมันมีสูตรรวยอยู่นะมันมีสูตรดีอยู่นะ ไปลองคิดด้วยตนเองก็ได้หรือจะไปดูวิดีโอหมายเลข เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าทับหก ให้จบก็ได้ ลองดูผมก็จะแนะนำแค่นี้เองนะครับ มันคืออะไรมันไม่ได้บอกว่าสูตรรวยคือทำนี้ปุ๊บมันจะมีเงินไหลมานะ แต่เราจะรู้ได้เองอะบนพื้นฐานของการที่เราไม่เครียดมาก ไม่คิดมาก ในแบบที่เราทำได้จริงๆอะ แต่ทั้งหมดคืออะไรครับ เราก็ทำงานและใช้ชีวิตไปตามปกติ โดยลดการที่อารมณ์เสียดิ้นไป บางทีเราต้องลดการที่จะไปเสียเวลาเสียกำลังเสียเงินกับมันด้วยมันคือการที่เราลองสักตั้งหนึ่งอย่างที่ผมบอกว่าลองสักตั้ง ออมและอด ลองสักตั้งในการที่รู้ว่าเราไม่ต้องเก่งผมไม่ต้องเก่งดามทีรามานุษย์ไม่ต้องเก่งแต่ เราบอกไปว่าแนวคิดของศูนย์พัฒนาศิลปะและวิทยาการทั้งปวง ศูนย์หรือ เนื้อที่หรือหน่วยงานองค์กรที่มีการพัฒนาคนอย่างได้ผล ด้วยการฉลาดสร้างสรรค์กิจกรรมที่มีคุณภาพโดยอาศัยหลักการก็คือฝึกคนที่จะมาทำตรงนี้ให้ผ่านก่อนข้อเสียคืออะไรครับเราสร้างศูนย์พัฒนาศิลปะวิทยาการทั้งปวงก็ดีสร้างศูนย์ฝึกหัดสร้างพื้นที่ในการฝึกหัดคนใดๆทั้งปวงก็ดีแล้วเนี่ย แต่ เราเอาเด็กฝากเข้ามาเราเอาคนที่ไม่ฝึกผ่านเข้ามาเราบอกว่าเนี่ย ศูนย์นี่มันมีอำนาจมากนะมันมีพลังมันส่งผลดีกับผู้คนมากนะ เอาเอาคนของฉันเข้ามาดีกว่าอันเนี้ย เมื่อไหร่ก็พังเพราะว่ามันเป็นลักษณะของมันก็เหมือนกับ เราเราเอา ดี เอ็น เอ หรือรหัสพันธุกรรมบางบางจุดอะที่มันเป็นมะเร็งยังไงมันก็เติบโตเป็นมะเร็งเป็นเรื่องปกตินะครับก็ฝากไว้ว่า อนาคต ผมไม่ได้บอกว่า ห้ามหน่วยงานสังคมในโลกใบนี้รับเด็กฝากนะครับเรื่องเรื่องของท่าน แล้วแต่นะครับแต่ไอ้เกี่ยวกับการพัฒนาคนที่ได้ผล เกี่ยวผลดีแบบไม่ใช่ว่า ต้องมีความเคร่งเครียดดุจญี่ปุ่นหรือสิงคโปร์นะครับหรือแบบเสรีแบบอเมริกานะครับไม่เกี่ยวกันเลยนะครับแต่มันคือความชาญฉลาดที่ เรามีกิจกรรมที่เหมาะสมทำให้คนที่ออกมาจากพื้นที่ที่เหมาะสมนั้นมีทางเลือกหลากหลาย ไม่บังคับเลย นะครับแล้วเราก็ไม่ได้บังคับว่าคนต้องเข้าไปผ่านการฝึกอย่างนั้น แล้วศูนย์แล้วพื้นที่ในการพัฒนาคนศูนย์พัฒนาศิลปะวิการทั้งปวงไม่จำเป็นต้องมีจุดเดียวนะครับ ไม่จำเป็นต้องสร้างจากภาครัฐหรือภาคเอกชนอย่างเดียว สร้างได้หมด ผมก็สร้างอยู่แล้ว เพราะอะไรครับมันคือการกุศล อ่ะมันเป็นอย่างนี้เนาะเจียมตัวอย่างผมตอนนี้ไม่มีอะไรผมก็แค่ สติสติงอกงามเข้าไว้ลูก หายใจดีๆเข้าไว้แล้ว พอติดเครื่องการหายใจได้เพราะเคยเคยชินกับการหายใจใจบ่อยๆแล้วอะไรมันมาเอง มันเหมือนกับผมหวังไหมว่าพวกเราจะบอกต่อวิดีโอให้ก็หวังแต่ได้วางความหวังเอาไว้แล้ว พอเจอหน้าก็บอกว่าอืม มัน ไม่ได้เก่งหรอกเพียงแต่ พอทำไม่ได้ แล้วก็เออแล้วทำยังไงมันถึงจะทำได้อย่างถามว่า ผมทำได้ไหมผมก็ทำไม่ได้นะ แต่ เราไม่คิดมาก เราวางความสนใจไว้ได้ อืมไม่กังวลนะยอมยอมยอมแล้ว worst case ยอมรับ worst case ได้ละอ่ะปล่อยไปเราสู้ คือบอกจริงนะครับว่าเราสู้เขาไม่ได้หรอก ไอ้พฤติกรรมความชั้นเชิงของมนุษย์หลาก หลากลีลาเราเราสู้ไม่ไหวหรอกแต่ อ่ะยอมเอาตามเนื้อผ้าก็ว่ากันไป แต่ถ้าใครเอ่ยปากมาแล้วบอกว่าดามมาดูวิดีโอนี้มาแล้ว เราสามารถที่จะ มีจุดทดลอง มีจุดที่เราจะมาร่วมทำด้วยกัน ดีเนียนกิ๊กจากแก่นจากเล็ก เราสามารถเซตเป็นเวิร์กช็อปเป็น roadmap ได้ ลองสักตั้งหนึ่งอืมเราใช้ชีวิตเนี่ยเราทำอะไรได้หลายอย่างแต่การที่เราจริงใจหน่อย เราก้าวข้าม โลกทัศน์แบบของการฟาดฟันอะไรแบบเดิมๆแล้วเรามาเทพลังให้กับการร่วมพัฒนาผลิตภัณฑ์ของพวกเรา ทุกท่านครับ สบู่ที่เราใช้ยาสีฟันที่เราใช้เองแล้วเราใช้ได้ดีเรายกระดับไปเรื่อย มันจะมีความขลังอยู่ในตัวมัน นั่นแหละคือความร่ำรวยด้วย ไม่ต้องเชื่อผมนะครับผมไม่ได้เก่งแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้รู้อะไรมาก แต่พร้อมที่จะเล่น ไปจากจุดที่เรียกว่าเจียมตัว กับ ฉากสำเร็จซึ่งเราจะมารังสรรค์ฉากสำเร็จไปด้วยกัน อยากให้ลองดูครับ เล่นง่ายๆงอกงามไปถึงจุดนั้น